ก่อนนะครับว่าไฟดีนะครับ
วันนี้บาพุทธาภิเษกนะครับ
ผ่านไฟดีนะครับที่บ้านไฟดีนะครับ
เททองหล่อพระ นะครับหลวงปู่ขาวนะครับวัดสว่างโพธิ์ทองตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
หรือว่าไฟ นะครับประกาศการกับข้าวตรงไหน เราจะขายนะตอนนี้อีกยี่สิบกระสอบ
โดยพระครูเมตตานะคุณากรนะครับเนียม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
อาพิสโกนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็พระครู
ไฟมีท่านใดมีที่บ้านใครมีนะครับ
ศิลโสภิตนะครับหลวงปู่หนูอินนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพระครู
ขอเอามาก่อนนะครับขออนุญาต บริจาค นะครับขอมาแจ้งประชาสัมพันธ์ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
พระสุนทรธรรมประพุทธนะครับหรือเกสรธานิสโลนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็พระ
จะใช้ผ่านอีกประมาณยี่สิบกระสอบนะครับ
วชิร ยาน วิสิทธิ
อยู่เงื่อนผู้ใดมีเนาะพี่น้องเอ้ย
วินะครับสุริยันโคสปัญโยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับ ใครที่มี
ไหนมีแจ้งมานะครับเด้อนะครับผ่านทางทาง
ศรัทธานะครับ การจอง
ประกาศ นะครับ
รูป
ที่ใส่อีกยี่สิบกระสอบ
หล่อทองเหลืองนะครับหน้าตักห้านิ้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหรียญเนื้อทอง เนื้อเงินแท้นะครับพร้อมกรอบและสร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็พระตู้หลวง ปู่ขาวตั้งหน้ารถนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
อยู่เพื่อนไหนมี
ภาพโปสเตอร์เคลือบเงานะครับ พร้อมกรอบนะครับ
ก็ไปเอามาให้
สิบสอง
ขอร่วมทุน
ถึงสิบแปด นิ้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ร่วมสั่งสมทบบุญเสริมบารมีบูชาก้อนทองหล่อพระลงทานอาหารเครื่องดื่มตามกำลังศรัทธาเพื่อบูรณะพระอุโบสถนะครับ
ไม่ได้มิตรพุทธทำหนึ่งกระสอบครับแถวเลยทุกเพื่อนก็มี ไปก่อนกูที่รักนี่บ่ดอนไม้ ดอนไหนดอนแดงคือโดนท้อง อ่ะมีมีคนไปเอาไห้บ่ เออไปเอาไปเอารถเข้าไปเอาเลย อ่ะพ่อดอนไม่แดงนะ อ่ะ นอนท้องคุณนึงแม่นิมิตผู้โทษทำไอ้ก่อนนี่ไปเอา เอาผู้ใดนี่นะครับแจ้งข้อประสงค์นะครับเออขอรับ เอาเงื่อนไอ้ดอกรักหนึ่งสอบดอกรักข้อประจักษ์นะครับเอาปากกามาเขียนนะเขียนนะครับ เอาสำหรับไปนี่นะครับเด้อกับนับมานะครับเด้อเจ้าภาพนะครับ เอาแม่พ่อ แม่อุบลนะครับผู้มีเดือนอีกหนึ่งสอบนะครับ ไปมีกันนะผมว่าบริจาคนะครับเด้อทานที่ใส่อีกยี่สิบกระสอบนะครับ ปาก